จ้าทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม ที่ไม่ได้ ก็เกมนะที่เราเกม นี่เราจะมาไขปริศนากันแบบนี้กัน เพราะว่าเคยเห็นคนอื่นเขาลงกันนะที่บ้านนี้มันมีปริศนาที่จะไปให้ ดูกันนะ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ ดูกันเลย กี้เราจะพาไปไขปริศนาค่ะ สองอย่างค่ะให้ทุกคนเดินไปตรงนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนกดกลมกดตรงนี้ แล้วก็กดที่รูปภาพที่มันเป็นกลมๆเหมือนกัน โอเค ต่อไปค่ะให้ทุกคนเข้าบ้านนะคะนี่จะมีเส้นๆตรงนี้อยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะก็กลับมาที่เดิมแล้วนะคะแล้วก็กดที่อันนี้ก็จะได้แล้วนะ ต่อไปก็คือให้ทุกคนขึ้นไปข้างบนนะ โอเค โอ้มีเรือด้วย หาก่อนนะคะ ให้ทุกคนเดินไปตรงนู้นนะคะ เดินไปเรื่อยๆจนถึงจะตรงนี้นะคะ กดอีกรอบใหม่ มาแล้ว ให้ทุกคนลงมาข้างล่างนะก็มาที่เดิมเห็นไหมกันเต้เลยเนี่ย ถึงตรงก็มีอันนี้ขึ้นมานะคะให้ทุกคนเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเราก็จะสามารถเข้ามาในห้องลับได้นะ ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูนะคะ หลังจากที่เราทำแบบนี้ได้ให้เอาโคนขึ้นมาค่ะบนค่ะ เรากลับไปที่ที่เราได้อันสุดท้ายนะคะ เห็นไหมมันจะมีฟิบๆอะไรแล้วก็เหยียบนะ คนเหยียบ เหยียบไปเรื่อยๆเลย ไม่กลัวกบนะคะ ตก หรือว่าจะไม่ให้ตก ต้องเดินดีๆระวังกันด้วยนะคะต้องเดินให้ดูนะคะ เออ เราไปทำใหม่อีกรอบนึง ให้ดูตามแสงมันก็ต้องไป นี่ก็ได้ประมาณนี้ นี่กระโดดได้ แล้วก็ให้ทุกคนลงมาข้างล่างนะคะ เจอปริศนาอะไรบางอย่างเหรอคะ นี่ แถวๆเนี้ย อยู่ไหนนะ อ๋อจริงด้วย ขึ้นไป ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อ่ะเมื่อกี้ค้างอยู่เลย เจอปริศนาลับมาค่ะเหมือนต้องการอะไรบางอย่าง แต่ไม่เป็นไรนะ โอเคนี่ตรงนี้สระว่ายน้ำสวยนะข้างล่าง อย่างสวย ใครทุกคนขึ้นไปครับวันค่ะวันนี้หนูจะหาอะไรบางอย่างค่ะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ เราต้องเดินทางแสงไปนะ พอดีหนูต้องการที่จะอยู่ที่สูงก็เลยมา ไหนเนี่ย เราจะลองไปตามหา ไม่รู้ใช่เกาะนี้หรือเปล่า เออตรงทุกคนนะตอนนี้ก็ ถึงเกาะไม่รู้เกาะอะไรแต่สวยดี หรือว่าให้ไปอีกด้านของเกาะนะ ไหนอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะ อย่างนี้เนาะ ตอนนี้ต้องรีบหาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเรียน อ๋อ บางทีต้องตาม สอง ตรงเรือนะคะว่าเรือชี้ไปตรงไหน ชี้ไปตรงนู้น ทำด้วยกัน โอเค เอ๊ะอยู่ไหนนะ หาก่อนนะ อืมอยู่ไหนนะ แล้วตอนนี้ปิด ไปไม่ได้นะ เดี๋ยวรอก่อน ไหนเนี่ย ยิ้ม เรือโกหกหรือเปล่าเนี่ย เรือไม่ได้บอกหรอ หรือว่า ตอนที่พี่ฝนไปนะคะ คือทางนู้น นู้นอะไรเนี่ย เราเจอเรือบางอย่างค่ะ รู้สึกว่าคนสร้างเขาจะสร้างมา มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ No ค่ะก่อนตอนนี้ก็จะใกล้มืดแล้ว นั่นเกาะอะไร ต้องไปดูนะ ทุกคนนี่ก็คือเกาะที่เราตามหาเจอแล้ว แต่หวังว่าเราจะเข้าไปได้นะ เพราะว่ามันไกลมากเลย นี่กับพันเรือ
เอ้ยแปดโมงแล้วเด้อ
อ๋อ แปดโมงแล้วเหรอ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ